คูชั่นจากแบรนด์ Merrezca นั่นเองนี่ สีที่เราได้มาเนี่ยคือสี Soft Beige นั่นเองนะ นี่ อือหือมันตึบปะ dewy อาจจะต้องรอให้หน้ามันก่อนหรือเปล่า เออ อาจจะ dewy ตอนนั้น เออ แต่คือแบบแป้งหน้าแป้งมาก พอลงแป้งเข้าไปอีก ยิ่งแป้งเข้าไปอีก 안녕 친구들 nusyeon นะฮะ คลิปวิดีโอนี้เนี่ย เราจะมารีวิว cushion ที่เราใช้แล้วก็ชอบอยู่ในช่วงนี้นะฮะ ซึ่งใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็เออเอามารีวิวแล้วกัน ออกมาค่อนข้างนานแล้วแหละ แต่คิดว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะแบบ เออ ไปดู cushion ของแบรนด์นั้นแบรนด์นี้แบรนด์นู้นอยู่ แต่มันจะมีแบรนด์หนึ่งที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย คนพูดถึงน้อย แต่คือมันดีนะ มันดีเลย แต่คนไม่ค่อยพูดถึงกัน ตัวนั้นก็คือ cushion จากแบรนด์ Merrezca นั่นเอง นี่ Merrezca นะฮะ อันนี้เป็นรุ่น Dewy Skin Airy Cushion นะครับ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกนะฮะ สีที่เราได้มาเนี่ยคือสี Soft Beige นั่นเองนะ คือเป็น cushion ในราคาแบบประมาณ สองร้อย กว่าไม่ถึง สามร้อย นะฮะ แต่คือดีมาก คือเราอ่ะเป็นคนหนึ่งที่เคยใช้ครีมซองของ Merrezca แล้วชอบมากๆ แล้วทีเนี้ยมันมีช่วงหนึ่งที่เราหา cushion แต่เราก็แบบเอา cushion ของอะไรดีนะ จะใช้ของอะไรดีนะ แบบอยากลองเปลี่ยนใหม่บ้าง เออ อยากลองเปลี่ยนเป็นแบรนด์อื่นบ้าง เห็นแบรนด์นู้นน่าใช้ เห็นแบรนด์นี้น่าใช้อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เราก็เห็น Merrezca เขามี cushion เหมือนกัน เออ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราเคยใช้ครีมซอง Merrezca แล้วเขาดีนี่หว่า ไหนลองใช้ cushion เขาหน่อยดี อยากรู้ว่าจะดีเหมือนกันไหม เออ ก็เลยลองซื้อมาดูนะครับ จะยังไงเดี๋ยวเรามาใช้ให้ดูกันก่อน แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันตอนท้ายนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปเริ่มใช้กันเลยตอนนี้เนี่ยขั้นตอนของการแต่งหน้าของเราก็คือเหลือลง cushion แล้วก็แต่งหน้าทั่วไปนะครับ ก็เดี๋ยวขอ makeup กันนิดนึงก่อนอื่นก็คือ วันนี้จะลงคอนซีลเลอร์ที่หลังละกัน ปกติเราจะเป็นคนลงคอนซีลเลอร์ก่อน cushion นะฮะทุกคน แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นความปกปิดของเขาว่าปกปิดได้ดีแค่ไหน แต่ว่าอันนี้คือแบบไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นะ ก็จะมีความว่ามองไม่ค่อยเห็นกล้องนิดนึง เริ่มขี้เกียจใส่คอนแทคเลนส์แล้วทุกคน พออายุเยอะขึ้นคอนแทคเลนส์ก็เริ่มเป็นอะไรที่นานๆทีใส่ แล้วคือตอนแรกคิดว่าคอนแทคเลนส์รายวันมันจะดีหรอ มันใส่แค่เจ็ดวันมันก็หมดแหละ สรุปซื้อมาแบบเจ็ดวันอะสามเดือนยังใช้ไม่หมดเลย เพราะว่าไม่ได้ใส่ทุกวันไง ให้ดูวันนี้นึงตอนนี้ก็คือผิวเนี่ยมีความเป็นสิวเป็นอะไรไป ใต้ตาก็มีความคล้ำทั่วไปนะฮะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็เป็นฟองน้ำทั่วไปเหมือน cushion ทั่วไปนะฮะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แล้วก็มีถาดตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เอามา tap ไว้ แล้วก็มาวนๆเพื่อให้เนื้อเขาเนี่ยมีความ soft ลงนะฮะ ไม่ได้หนาจนเกินไปเนาะ เออ เป็นแบบนี้ แบบมาพักนางไว้ มาพักเนื้อไว้ หรือเป็นการแบบ tap ที่เยอะไปออก เพราะว่าเราชอบความแบบบางเบาอะไรอย่างนี้ ก็เลยเอามา tap วางไว้ก่อน แล้วเวลาจะใช้อะเราค่อยมา tap กันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะลงบริเวณใต้ตาให้ทุกคนดูกันก่อนนะฮะ นี่ นี่ อือหือ มันตึบปะ คือแกดูแบบคนละข้าง เดี๋ยวลงข้างนี้ให้ดูก่อน ดู อือหือ มันตึบอะ อันนี้คือสองร้อยจริงปะ แกคือมันตึบเกิน มันตึบเกินด้วย อันนี้คือแบบ เราปกติเราไม่ลงหนาขนาดนี้นะทุกคน อ่ะอ่ะลองสิว ตรงสิวนิดนึง นี่ อือหือ อ่ะลงลงลง เนื้อเขาจะมีความเป็นไม่ matte มากนะครับ แต่ก็ไม่ได้ dewy ในความรู้สึกเราถึงแม้ว่าเขาบอกว่าเขาเป็น dewy เนอะ แต่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อย dewy อะเห็นปะ กลางๆ เรารู้สึกว่าอยู่ตรงกลางระหว่าง matte กับฉ่ำนะทุกคน ไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่า dewy แล้ว dewy เกินในระดับที่คนหน้ามันใช้ไม่ได้นะ เราอะเป็นคนที่ผิวผสมนะ แต่ว่าก็ยังสามารถใช้ cushion dewy ตัวนี้ได้อยู่ เพราะว่ามันไม่ได้ว่าทำให้หน้าเยิ้มขนาดนั้นนะทุกคน อ่ะ อันนี้ลงให้ดูข้างหนึ่งก่อน ตึ้ง เป็นไง คือโดยส่วนตัวรู้สึกว่าตึบ ค่อนข้างตึบมากๆเลย นี่ประมาณนี้ ลงสองข้างให้ดู อืม ปกปิดได้ แต่เรารู้สึกว่าถ้าอยากให้มัน cover จริงๆทั้งหมดเนี่ย ใช้คอนซีลเลอร์ดีกว่า คือในความรู้สึกเราเรารู้สึกว่าเขาอะช่วยปกปิดได้เป็น base เบื้องต้น แต่สุดท้ายก็ควรจะจบด้วยที่คอนซีลเลอร์อยู่ดีนะฮะ อืม อันนี้ตามความรู้สึกเรานะ แต่ใครที่แบบว่ารู้สึกว่า โอเค ปิดแค่ cushion ชั้นเดียวก็พอแล้ว ก็ได้นะครับ ไม่ติดอะไร เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาก็ให้การปกปิดได้ในระดับหนึ่งแล้วเลยแหละ เออ ดูดิ สิวที่แบบที่เคยอยู่ตรงนี้ก็คือหายไปแล้วอะ เห็นป้ะมันไม่ได้มีความเป็น dewy ขนาดนั้นนะเรารู้สึกว่ามันยังมีความเป็นแบบ matte อยู่นะ แล้วก็พอลงไปเนี่ยไม่เหนอะหนะเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยขอไปแต่งหน้าให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมา recap ให้ฟังกันว่าเออใช้แล้วเป็นยังไงชอบไหมเนื้อเป็นยังไงใช้ไปทั้งวันแล้วเยิ้มไหม drop ไหมเป็นคราบไหมอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาเมาส์มอยกันตอนที่เราเมคอัพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันจ้า ทุกคนตอนนี้เราก็เมคอัพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ก็จะมา feel นี้ เออ คือพูดตรงๆ dewy กี่โมง dewy อาจจะต้องรอให้หน้ามันก่อนหรือเปล่า เออ อาจจะ dewy ตอนนั้น เออ แต่คือแบบแป้งหน้าแป้งมาก พอลงแป้งเข้าไปอีก ยิ่งแป้งเข้าไปอีก แต่ว่าดี เพราะว่าผิวโอเคเลยอะผิวไม่ได้แบบ เราคิดว่าเดี๋ยวเราออกไปเดินไปกินข้าว ไปช้อปปิ้ง ไปทำอะไรให้มันดูแบบผ่าน activity มาก่อน แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนึง เพื่อที่มันจะได้มีความแบบโอเค คุมมันไหมยังไงแล้วอะไรอะไรเงี้ย ซึ่งไปลองมาแล้ว แล้วมันมาเล่าให้ฟังได้แล้วแต่แบบมันไม่เห็นภาพใช่ไหมล่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวออกไปลองใช้ชีวิตดูก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาอัปเดตให้ฟังกันว่าใช้แล้วเป็นยังไง ตอนนี้ผิวเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
ซื้อ นี่ขอหม่ำแล้วนะฮะ สุดยอด อันนี้อร่อยมาก ลูกชิ้นทอด ชื่นใจ ชื่นใจอะไรวะ การกินที่ถูกต้องก็คือต้องแบบหยิบเนื้อสาม สามชิ้นรวมกันแล้วก็ไปลวก
อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราไปกินเที่ยวช้อปปิ้งช้อปปิ้งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาไปประมาณ อุ้ยไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบชั่วโมงด้วยกัน กับ cushion ของ Merrezca คือนางจะอยู่ทนอยู่ไหวยังไงไหม มารอดูกันอันนี้คือไม่ได้ซับเลยนะทุกคนพูดตรงๆว่าไม่ได้ซับเพราะว่าหนึ่งคืออยากรู้ว่าตอนเนี้ยผิวจะเป็นยังไงเออเพราะว่าถ้าซับแล้วเดี๋ยวคนจะแบบว่าเอ้ยงงแต่อันนี้คือไม่ซับผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะฮะนี่ให้ทุกคนดูนิดนึง นี่ อ่ะมีความฉ่ำวาวพูดตรงๆว่าตอนนี้ก็คือฉ่ำวาวคือคุมมันได้ในระดับหนึ่งคนที่หน้ามันมากๆเนี่ย เรารู้สึกว่าก็อาจจะมันมากกว่านี้เพราะว่าหนึ่งเราเป็นคนผิวผสมสองคือเราไปในที่ที่แบบมันไม่ได้ร้อนไม่ใช่ตลาดไม่ใช่กลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยเออไปเดินในห้างนี่ขนาดเดินในห้างนะทุกคนอืม ก็มีความเป็น feel ว่ามีความมันออกมาบ้างนะครับฉ่ำๆ glow glow นะเออ dewy ตามที่เขาบอก <laughs> หรือเปล่าเออก็ไม่ขนาดนั้นนะทุกคนแต่ว่าผิวอะคือสวยยังสวยอยู่นะเห็นไหมเออมันแบบดูดีแล้วก็จำรอยสิวได้ไหมก็คือยังมีความว่าปกปิดได้นิดนึงคือไม่ได้ออกไปจนหมดเอออันนี้คือแบบถูถูก็ออกนะทุกคนอ่ะทุกคนคิดว่ายังไงให้ทุกคน ลองมอง นี่ นี่ ไอ้ตรงที่เป็นอ่ะก็คือเป็นบริเวณที่เราใส่แว่นเนาะก็ตรงนี้เออ มันก็คือไปกองกอง นะครับมีความเป็นคราบนิดหน่อยนะฮะตรงนี้บริเวณหน้าแก้มปื้ดๆนิดหน่อยนะทุกคนเออตามรูขุมขน นะครับแต่คือแบบงานผิวก็ยังดีใต้ตานี่คือไม่ได้แบบ เป็นร่องขนาดนั้นนะทุกคนอาจจะมีแบบเป็นคราบมั่งเนื่องจากแบบความมันอะไรเงี้ยเออคือมันต้องมองใกล้ๆอ่ะคือเป็นคราบก็จริงแต่ถ้ามองไกลๆอ่ะดูไม่ออกเฮ้ยขอดูหน่อยดิเป็นคราบปะวะอย่างเงี้ยถึงจะมองเห็น เออแต่ก็ไม่ได้มีใครมายืนมองเฮ้ย เธอเธอหน้าเป็นคราบอะไรเงี้ยคงไม่มีนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวเรารู้สึกว่ามันเป็นคราบไม่ได้เป็นคราบที่น่าเกลียดจนเกินไปแต่ถามว่ามีเป็นคราบบ้างไหมมีนะฮะหลุดบ้างนิดๆนะไม่ได้หลุดจนน่าเกลียดนะไม่ได้หลุดหรือไม่ได้ drop ทำให้หน้าหมองด้วยความราคาเท่านี้ทำได้เท่านี้โอเคแล้วถ้าจะให้แบบจึ้งติดทนนานมากกว่านี้เราคิดว่าก็อาจจะต้องไปแบรนด์อื่นนะเราอ่ะไม่ได้คาดหวังให้ cushion ตัวนี้เนี่ยมันมีความตึบความติดทนอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเราเป็นสายที่ชอบความแบบธรรมชาติหรือน้อยๆไม่ต้องติดมากไม่ต้องปกปิดเยอะอะไรขนาดนั้นนะคือใช้จริงๆคือแทบจะ tap เนื้อออกไปค่อนข้างเยอะแล้วถึงมาใช้จริงๆอะไรอย่างที่ทุกคนเห็นตรงใต้ฝาเนาะคือเราป้ายป้ายไว้เยอะมากๆนะจริงๆเราเป็นคนที่แบบใช้น้อยมากๆนะครับแต่อันนี้เรารู้สึกว่าด้วยความที่เรามารีวิวเนาะเราก็เลยใช้แบบนี่ขนาด tap ออกไปแล้วนิดนึงนะเออก็มีความตึบให้นิดนึงมีความแบบลงเยอะให้นิดนึงนะครับก็ผลประมาณนี้นะครับเออเรารู้สึกว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ everyday look นะครับแบบใช้ประจำวันแต่อาจจะไม่ต้องตึบมากแต่ถามว่าไปตึบได้ไหมไปแบบแน่นๆกว่านี้หนาๆกว่านี้ลงหนักๆกว่านี้ได้ไหมก็คือได้แต่เรารู้สึกว่ามันก็จะมีความถ้าอยู่ทั้งวันอะไรเงี้ยเออไปเจออากาศร้อนๆหรือต้องหน้ามันบ้างหรือว่าหน้าไม่ได้เรียบเนียนพออะไรเงี้ยเราคิดว่ามันก็จะมีความตกร่องกันเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าถ้าหากว่าไปใช้แบบ everyday look แบบ tap ออกแล้วก็ซับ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 อะไรเงี้ยเอออันนี้เราคิดว่าโอเคนะครับแบบบางๆแบบเบาๆไม่ต้องตึบมากอะไรเงี้ยอันนั้นคือโอเคเลยเราใช้แบบนั้นเรารู้สึกว่าอุ๊ย ผิวดีสำหรับใครที่อยากจะไปตามตามก็ตามที่บอกไปเลยนะคะว่าเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ถ้าหากว่าเราสามารถแปะ product ได้ก็จะแปะ product ไว้สามารถกดตามไปได้เลยแล้วเขาจะพาไปที่ Shopee เองนั่นเองนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวิดีโอนี้ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย